กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามขอแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ติดแม่น้ำชีทั้งสองฝั่งและพื้นที่ลุ่มต่ำตลอดจนลำน้ำสาขาเตรียมความพร้อมในการขนย้ายทรัพย์สินขึ้นเก็บไว้ในที่สูงและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารวมทั้งการขับขี่ยานพาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเส้นทางและขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปพร จิตอาสา เครือข่ายอาสาสมัคร องค์กรสาธารณกุศล ได้เตรียมความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุเฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์ พร้อมประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ให้กับชุมชนหมู่บ้านในทุกช่องทาง เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงแนวทางการปฏิบัติตนอย่างปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดี จากกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม